สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเล่น support ในสมรภูมิใหม่ เมื่อทีมเราเป็น carry ขาตาย การเล่น support ที่ดีคือ support ที่มีข้อมูลให้เพื่อนเยอะๆ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลย แจ้งจบบนจบล่างสร้างความได้เปรียบ เมื่อเปิดเกมมานะครับ support ที่ดีจะต้องตรวจสอบว่าตำแหน่งป่าของศัตรูนั้น ฟาร์มจบบนหรือจบล่าง เพื่อให้ทีมได้ระวังการเปิด fight จากทีมตรงข้าม ข้อที่ 2 เดินโซนแม่น้ำเปิด map ให้ mage เติมเลน พยายามเดินโซนกลางแม่น้ำนะครับ เพื่อที่จะพา mage มาเติมเลน carry ให้ไวที่สุด จะทำให้ carry เรานั้นมีโอกาสที่จะชนะเลนและรวยไวมากขึ้น ข้อที่ 3 เปิด fight ให้ดีมีระยะช่วย carry การเข้า team fight นะครับพยายามรักษาระยะในการเปิด fight ไม่ประชิด carry จนเกินไป และอยู่ในระยะ skill ที่เราสามารถกลับมาช่วย carry ของเราได้ทัน หากศัตรูเข้ามาล้วง carry เรา ข้อที่ 4 โซน object ให้ทีม จุดสำคัญที่สุดของตำแหน่ง support ก็คือ เมื่อทีมเอามังกรหรือ Dark Slayer นั้น support จะต้องคอยโซนอยู่ในตำแหน่งพุ่มสำคัญสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีศัตรูที่จะมาลัด object ของทีมเรา แนะนำ support สำหรับ carry ขาตายเช่นทีริ เทเวนนัทวอลไฮซิลิก้าหรือยอน support ที่เหมาะสมคือ Zip เอง จุดเด่นคือ มี skill เกราะ มี skill เพิ่ม damage และมี skill พาหนีหรือเปิด fight สำหรับ carry ขาตาย ช่วยให้มีโอกาสสร้างจังหวะให้ carry มากขึ้น นอกจากนี้ยังมี support อีกหลายตัวเลยที่เล่นกับ carry ขาตายได้ เช่น มิน่า คริกซิต อีฟเมด เทน ลัมเบอร์ จบไปแล้วนะครับวันนี้สำหรับการเล่น support ในสมรภูมิใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปเล่นกิจกรรม ส่ง skin ให้ Zip รับ Zip นะครับ รีบเข้าเกมเลยวันนี้